ดูดูไกนายินุกินุโกนาลาซึมาซาเกนุฮินุชินุซินารุนาโรเอวาบาชิโวโรนากานา ไอ้เชี่ยเอ้ยมันเอากูอีกแล้ว เตรียมตัวให้พร้อมสักที โอ้โหไม่ต้องบอกกูก็ต้องเตรียมตัวอยู่แล้ว เชี่ยมันกำลังมา ไอ้สิงโตตัวนี้เจอไปแล้ว เชี่ยแต่นี้บอสโอ้ ไอ้ฮิกไอ้เวน แล้วกูต้องแบก แบกไปสู้ไปเหรออ่าอยู่นู่นอยู่นู่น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 ไกลแล้วไกลแล้วรอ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  เออ ซ้ำไปอีกที เฮ้ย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  มึงทำอะไรฮิกยา เฮ้ยฆ่าฆ่าเลยเหรอ เฮ้ย เออเมื่อคืนนอนดึกไปหน่อยง่วงเงีย ง่วงเงียชิเพงเออเออเอาล่ะเดี๋ยวเวลาไปต่อแล้วโอ้ อ๋อรู้รู้อาลาสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมมีเกม Death Stranding Director Cut กับ อะไรวะลืม กับกับว่าอะไรวะ อ๋อ Stranding Director Cut หรือกำลังยืนอยู่แล้วบูบได้กันในสติไซลีนะครับผมเย่ ไปลุยอ้าวจอยกูหลุด ครับว่าไงแมวเออขึ้นมาสิ อ้าวจอยกูหลุด ผู้ชม โอเค ไปลุย let's go เอ้ยยังลืมโอ้โหรีบเกินแป๊บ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 รับ quest ก่อน รับ quest รับ quest นี่เดี๋ยวผมจะเน้น quest หลังเดียวแล้วนะผมรู้สึกว่า quest เสริมแม่งเปื่อยจัดอะ มัน มันเปื่อยเกินอะบางทีอะ เออเดี๋ยวนะอันนี้อันนึงแล้วกันโอเคไปลุย let's go แล้วก็เอาไว้ที่ท้ายคุซานางิอ่ะ เรียบร้อยครับผมอ้าว โอเคเก็บได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้ได้อยู่เฮ้ยเดี๋ยวผมอ๋อแป๊บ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 ผม แม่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 ขาดถุงเลือด ลืมไปเลยนี่ถุงเลือดสักอ่า สิบอันโอเค อ่ะ โอเค แล้วก็ เอาใส่ท้ายพ่วงข้างอ่า โอเคแล้วก็อันนี้ได้ปะ อุ้ยมันเกินว่ะ เอาไว้ นี่นี่นี่โอ้โห เยอะเกินใช่หรอมันเยอะขนาดนี้เหรอวะถุงเลือด <laughs> โอเคไม่เป็นไรสิบอันแหละ เอาไปเผื่อ พร้อมแล้วไปคุณผู้ชมลุย กับคุซานางิคู่ใจนี่ แคสออฟ แคสออฟ จีจุดรีโดอืมไปเลย โอ้โอ้เชียเชียเชีย โอ้โหเป็นไงตืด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  ตืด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  ตืดตืด ตืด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  ตืด ไกนายินุกินุโกนาลาซึมาซะเกนุยินุชินุซินารุนาโรเอวาบาชิโวโรนากานา ไป quest นี้มันจะให้เราเปื่อยจัดเลยตัดเลยได้ป่ะเนี่ย ตัดเลยแล้วกันเนาะ ไปนู่นเลยทีเดียวยาวๆอะไรเป็นสีชุดได้ปะเนี่ย
Weapons restrictions lifted.
โอ้ เออ วุ้นโอ้โอ้หอหอ มุน นุ่นนุ่นไอ้ไง วุ้นวุ้น เฮ้ย โอ้ทำไมแมปเป็นนี้อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มีหินหินหิน ฮะฮะฮะ ฮะเฮ้ย เฮ้ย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  ไอเชี่ยมีอย่างงี้ด้วยเพิ่งเห็นเพิ่งเคยโดน โอ้ ชิบหายแล้วแบตจะหมด เอ่อ เดี๋ยวนะเชื่อผมเอา พี ซี ซี มาวะแป๊บนึงแป๊บนึง พี ซี ซี เอ้ยมีอยู่วันนึงโอเคอยู่ข้างหลัง เอ่อลงลงดีกว่าลงดีกว่าอันตรายอันตราย ลงดีกว่าเนอะ ลงดีกว่าเอ้ยตรงนั้นมีอะไร อ๋อเสาสัญญาณโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง เอ่อเราสามารถขึ้นนี่ได้ไหมเดี๋ยวนะ เบิ้ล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 ขอดูก่อนขอดูบนนี้ก่อน สัมภาระ โอโอมาตรวัดไครอลสูญหาย ไปไป เอาอ๋อ โอเค อุ้ยมีเวลาจำกัดด้วยลืมดู แป๊บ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 เชี่ยแล้ว มาแต่สำรวจ แม่งเอ้ย ไปดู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  โอ้ย อันนั้นก็จะหมดแล้วด้วย แบตก็จะหมด แป๊บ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 โอ้โห เดี๋ยวนะผมขึ้นมาสูงไปหรือเปล่าวะเนี่ย เชี่ยนั่นไงกูว่าแล้ว เฮ้ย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  แป๊บค่อยๆไต่ค่อยๆ โอ้โอ้เดี๋ยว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  โอ้โอ้ โอ้โอ้ ค่อยๆเออ โอเคโอ้โหลุงนี้กูไปทาง สะพานที่กูทำไว้ดีกว่าโอ้ โอ้ โอ้ โอเคครับผู้ชมจากช็อตนี้ไปก็คือไฟล์มันเสียนะ แล้วก็แบบว่าผมดันทะลึ่งลบต้นฉบับไปแล้ว แล้ว render คลิปอะไรเรียบร้อยแล้วเพิ่งมาเห็นว่ามันเสีย ก็คือกู้คืนไม่ได้นะช็อตนี้ก็คือปล่อยแห้งอย่างเดียวเลย เสียดายมากโหอุตส่าห์ตบบอสอุตส่าห์ซึ่งโตเนื้อเรื่องช่วงนี้กำลังแบบเจ้มจนเลยแม่งเสียดายชิบหาย โอเคครับผู้ชมสำหรับ part นี้ก็ขออนุญาตจบไปด้วยเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เดี๋ยว ไว้ part หน้าแล้วกันเนาะ part นี้ไม่มีอะไรเสียดายอ่ะผมลบต้นฉบับไปแล้วอ่ะผมกู้คืนไม่ได้ด้วย ขอบคุณที่รับชมนะครับผมถึงคลิปนี้แม่งจะไม่มีอะไรก็ช่างเถอะ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม